โอเค
โอเค
ทำไมถึงเด็กขึ้น
ไม่
เอ้ยจริง
จริงเหรอ ทำมาเยอะเนี่ยเหรอ
อาเดียก็วันนี้แบบใช้เดี่ยวออกงานอะไรสวยดูสวยขึ้นแหละเออ
อ่ะ ใช่ อ้าวก็ต้องดูแลตัวเองค่ะค่าเทอมมันแพงก็ต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆค่ะมีลูกสาม
ค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้แบบว่าเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเราก็สู้ลุยมัน
<laughs>
อะไรเยอะ
ก็ต้องทำงานหนักๆค่ะก็ มีงานที่ไหนก็พร้อมนะคะทุกท่านเรียกได้ค่ะพิธีกรและนักร้องไปได้หมดทุกงานค่ะ
ตอนนี้เหมือนช่วงนี้ก็รับงานเยอะขึ้นด้วยไหมคะ
<laughs> จริงๆก็เรื่อยๆค่ะจริงๆว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีมันก็จะเป็นหน้างานอยู่แล้วเราก็จะมีคอนเสิร์ตบ่อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็เกือบทุกวันเลยค่ะพี่แมทก็จะ MC เราก็จะไปร้องเพลงค่ะ
บทบาทที่เรียอะไรก็จะต่างมันเป็นนักร้องแล้วเป็น master เป็นอะไรหลากหลายเลยนะตอนนี้
ต่างค่ะก็ช่วงนี้ก็เนี่ยแหละค่ะก็จะมีรายการ Social Warrior อยู่แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็อาชีพหลักก็เป็นมนุษย์แม่เลี้ยงลูกสามอะไรอย่างงี้ค่ะ <laughs> เรื่อยๆ
อย่างในรายการหลายๆคนจะเห็นอีกหลายบทบาทของลิเดียเลย
ใช่
ทั้งมันเป็นเรียวเลยไหมคะมีโกรธจริงไหมหรือยังไงบ้างไหมคะ
คือต้องเล่าให้ฟังว่ามันมีเส้นบางๆระหว่าง การ อยู่ในรายการแล้วตามบทของรายการกับเรื่องจริงมันเส้นบางๆมากๆบางทีก็แบบเอ๊ะนี่มันเรื่องจริงหรือมันเป็นแบบความรู้สึกจริงหรือเปล่าแล้วมันก็จะต้องเป็นรายการที่ เราจะต้องหาจุดด้อยของทีมอื่นอะในทุกๆเทปเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ ปกติเราก็จะไม่ต้องเหมือนปกติเราไปออกรายการเรียลิตี้จะเป็น ประกวดร้องเพลง
อืม
<laughs> ดูเด็กร้องเพลงแล้วก็จะแบบว่าร้องเพลง happy อะไรเงี้ยแต่อันนี้คือมันจะต้องฟาดฟันกับทุกคนเราจะต้องหาจุดด้อยของทุกคนให้ได้ว่าอันนี้มันไม่ดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะต้องทำให้มันดีขึ้นกว่านี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะคนละ feel กัน
แต่ใช้ energy เยอะ
กับพี่เกดล่ะคะฟาดกับพี่เกดยังไงบ้างกลัวไหมคะ
ก็ใช้ energy เยอะค่ะใช้ energy เยอะมากค่ะพ่อแม่ก็มาเต็ม
อืม
เออ
นิสาก็มาเต็มนิกกี้ก็มาเต็มเราก็จะอ่อมไม่ได้ค่ะ
แต่ก็จะได้ดูการเชือดเฉือนไปมากกว่านี้มาตูมเข้าโรงพยาบาลเลยอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็นการถ่ายทำที่เรียกว่าหนักเพราะว่ามันไม่ได้จบแค่วันนั้นที่เราถ่ายทำมันจะต้องเตรียม plan ของ mission ต่อไปเราจะต้องมีการ brief ลูกทีมตลอดเวลาคือเรียกว่าไม่ได้หยุด2 เดือนที่ผ่านมาก็คือ ถ่ายวันกี่วันเนี่ยก็คือวันอื่นๆที่ว่างที่ไม่ได้อยู่ในสตูดิโอก็ยังทำงานต่อ
อ๋อ
ใช่ก็ต้องเตรียมงานไปอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างฟาดฟันกันมีแบบโกรธมีงอนกันจริงบ้างไหมคะเวลาแบบ
เพราะว่า เวลาดู
มันมีเส้นบางมากๆอ่ะ
เส้นบาง
เออเบื้องหลังคือโหด
เส้นบางๆมาก
เราดูแลตรงนั้นยังไงเออ
มาก ว่ามันเรื่องจริง
ๆจริงๆมันกดดันจริงๆมันเครียดจริงๆแล้วมันเป็นเส้นบางๆมากๆว่าเอ๊ะที่พูดที่แม่เขาด่าเราเมื่อกี้
โอ้ มันจริงปะวะเออ
เอ๊ะมันจริงปะวะ <laughs> หรือว่าตอนที่เราพูดแบบ คือต้องติดตามดูมันจะมีเขาเรียกว่า uncut version คือไม่แน่ใจว่าในออนไลน์อ่ะจะ on ไหมแต่บางคำที่เราพูดไปเราก็แบบอุ๊ย อะไรหลุดออกจากปากไปแล้วหลังจากที่คัดปุ๊บก็หนูขอโทษ
จริงๆมีเคลียร์นอกรอบด้วยใช่ไหมคะ
มีต้องไม่เคลียร์เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเอาเก็บไปคิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราบางทีมันก็พูดแรงบ้างอะไรบ้างด้วยสถานการณ์ที่ข้างหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็มีการ brief กันก่อนว่าอันนี้บนรายการก็คือในรายการนะพอหยุดไปก็คือ
เป็นพี่น้องกัน
อย่าคิดอะไรมากเป็นพี่น้องกันนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมีเคลียร์กันคือเรียกว่าหลังจากการถ่ายทำทุกๆเทปจะต้อง ขอโทษนะคะ <laughs> ทุกเทป
อย่าง part ของพี่ต้นหอมกับพี่หยาดตอนนั้นเราอยู่ด้วยไหมคะใน part ที่แบบ
ที่เขามีแบบ
เราตอนนั้นเราไม่อยู่ตอนนั้นเหมือนจะเข้าไปเริ่ม brief warrior แล้วว่าเฮ้ย mission ต่อไปต้องนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เตรียมงานต่อแล้วเราไม่อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นใช่
กวนถามเดียอะไรเงี้ยเห็นแบบโพสต์ปกป้องพี่วุ้นอะไรเงี้ยเออตอนนั้นคือว่ายังไงเอ่ย
ค่ะ ก็ช่วยกันแชร์เพราะเราก็รู้ว่าก็พี่วุ้นเขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นน่ะเราก็รู้จักพี่วุ้นมานานแล้วก็เท่าที่เห็นพี่วุ้นก็เป็นคนทำงานหนักอยู่แล้วตั้งใจทำงานแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาด้านนี้แล้วถ้าพี่วุ้นเขาออกมาพูดขนาดนั้นน่ะคือเราก็บอกว่าช่วยแชร์ด้วยแล้วก็ โอเคเราก็ช่วยแชร์เพราะว่ารู้สึกมันก็เป็นเรื่องหนักนะเป็นข่าวที่มันไม่ดีแล้วก็มันก็กระทบจิตใจอ่ะก็เลยรู้สึกว่าคือเป็นเรื่องเล็กๆที่เราช่วยแชร์แก้ให้พี่วุ้นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หนักหนา
จริงๆเดียเห็นข่าวตกใจไหมคะกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
ตกใจนะเพราะว่ามันก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างแรงแล้วก็หนักอะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะแต่ก็รู้ว่ามันน่าจะเรื่องใหญ่อ่ะ
แล้วถ้ากวนถามเดียเดียแบบไปเอี่ยวอะไรงี้ไหมเอ่ยมีแบบ
เราไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรตรงนั้นแต่ก็คือแบบรู้จักกับทุกๆคนอยู่แล้วมันก็วงการเราก็มีแค่นี้เนาะเป็นพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วแต่ว่าถามถึงเรื่องแบบเบื้องลึก detail อะไรเงี้ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยก็เลยไม่รู้ detail ของเดไม่ค่ะไม่
แล้วเดียระวังยังไงบ้างถ้าสมมติมันมีเคสอะไรเงี้ยแบบคนสนิทอะไรเงี้ยเราก่อนหน้านี้เราระวังตัวไงบ้างเรื่องอย่างเงี้ย
ไม่มีตังค์ให้ยืมอะ
คือบอกเขาชัดเจนเลยเหรอคะ
เออไม่มีตังค์อะค่ะทุกอย่างไปอยู่กับค่าเทอมลูกค่ะ
โอ้
3 คนค่าเทอมมันแพงอะไม่มีเหลือไม่มีเงินเย็นค่ะร้อนตลอดเวลา
เออ
เราชัดเจนในส่วนนี้เลย
แบบนี้เลยโอ้แต่เราก็ระวังเนาะเรื่องอย่างเงี้ยก็ต้อง
ระวังอะไรไหม
ก็ต้องระวังอะจะลงทุนอะไรก็ต้องอะไรอะไรที่มันแบบว่ามันดีเกินไปแล้วก็จะแบบมี
ระวัง
question mark นิดนึงแล้วว่าเอ้ยมันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ต้อง
เรื่องเงินเรื่องทอง
ให้กำลังใจพี่วุ้นเต็มที่ค่ะก็รู้สึกว่ามันถ้ามันไม่ใช่มันก็เหมือนแบบอยู่ๆก็มาโดนอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็หนักอยู่ค่ะ
แต่เหมือนหวยมันก็ไปออกที่คนใกล้ตัวพี่วุ้นเส้นซึ่งเราก็รู้จักด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้จักหมดเลยก็
จะพูดยังไงดี
เอาเป็นว่า
ยังไงดี
เราก็ไม่รู้จะต้องพูดยังไงอะเนาะก็ต้องรอคนที่เกี่ยวข้องจริงๆอะออกมาพูดคือเราเองก็ไม่ได้อยู่ในนั้นไม่ได้โดนชักชวนไม่อะไรแต่รู้จักหมดทุกคน
อืม
เราก็เลยไม่อยู่ในฐานะที่แบบจะมาพูด detail อะไรเพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้คุยค่ะก็อย่างพี่วุ้นก็ไม่ได้แบบยกสายคุยก็แค่แชร์ต่อเท่านั้นเองแต่ไม่ได้แบบ เดี๋ยวว่าสายเขาไหม้กันอยู่อะตอนเนี้ยเดี๋ยวโทรไปเขาคงไม่รับกันอะ
อย่างอักษรย่อต่างๆที่มันออกมาอย่างเงี้ยค่ะมีเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักบ้างไหมคะที่เป็นอักษรย่อตามที่พี่หนุ่มบอก
ตอนเนี้ยที่
ที่ลิเดียรู้ที่
ก็เท่าที่เขาพูดกันมาก็รู้จักทุกคนอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าอะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะว่ามันไม่มีการแบบ
เออ
confirm ยืนยันจากปากของคนเหล่านั้น มันก็เป็นเหมือนแบบ gossip อะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราได้ไปไล่อ่านคอมเมนต์ไหมมันจะมีแบบว่าชื่ออะไร ค่อนข้าง
พูดตามแต่ก็จะมีคน cap มาให้ดูส่งกันตามไลน์กรุ๊ปแชทอะไร
เออ
ค่ะ
เงี้ยว่าโอ๊ยมันมีอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง ใครยังไง
อืม
detail เป็นยังไงอะไรเงี้ยอันนี้เดียคิดว่าก็ต้องรอแบบได้รับคำยืนยันจากเจ้าตัวแต่ละคนที่เกี่ยวข้องมากกว่า
เออ
แต่ไม่มีลอลิงถูกยืมเงินแน่นอน
ไม่มีรอลิง
ไม่มีลอลิงค่ะ ไม่มีเงินให้ยืมอะค่ะ
ไม่มีมอมาด้วยเนาะไม่มีพี่แมทด้วย
ไม่ลงทุนเนาะแม่
ไม่มีมอม้าค่ะ เพราะว่ามอม้าก็ต้องฝากไว้กับลอลิงนะคะ ลอลิงไม่อนุมัตินะคะ
รอลิงเก็บหมด
เก็บหมด fix แล้วก็ฝากระยะยาวค่ะ
อ๋อ หมดสิทธิ์
ลอลิงก็คือไม่มีแน่นอน
โอเค
ไม่มีค่ะไม่มีให้ยืม
ไม่มีแน่นอนค่ะ
มีแต่เงินร้อนๆนะคะเย็นๆไม่มี
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณลิเดีย
ขอบคุณค่ะ
Insert.